เยอะมากๆครับ
应该不是1.8吧？5.12，
แรกของเขาในวันนี้ก็เรียกว่ามาร่วมรายการใหญ่เลยครับ
Corner,
นะครับมาให้กำลังใจนักชกจากประเทศไทยของเรานะครับเป็น น้องชาติพันธุ์ กะเหรี่ยงปากเกยอนะครับนั่นก็คือเสือแบล็ค ก.ปาน49
ครับเปิดตัวออกมาครับตอนนี้เนี่ยเขาเป็นเรียกว่าขวัญใจแฟนมวยไปแล้วครับ แฟนคลับติดตามเยอะมากๆครับสไตล์การชกของเขาที่เรียกว่าหนักแรงทุกลูก ชกจากอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะทะเลงาม
นี่คือไฟต์ที่ 4 ของเขาในONEลุมพินีแล้วนะครับ3ไฟต์ที่ผ่านมาน็อกทั้ง3ไฟต์เลย นะครับไฟต์3น็อก4นี่คือไฟต์ที่4ครับไฟต์ หลายคนบอกว่า อยากให้เสือแบล็คไปโชว์ฝีมือใน ONE ใหญ่ นะครับเราต้องมาลุ้นกันแล้วครับวันนี้ครับว่าเขาจะสามารถ ทำได้หรือเปล่านะครับ จะ ชกได้ ประทับใจแฟนมวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ประทับใจพี่กรณ์ชาลีหรือเปล่านะครับต้องลุ้นกัน
ตอนที่ONEลุมพินีแล้วก็ มีนักมวยเริ่มมาแข่งขันเนี่ยเสือแบล็คยังไม่ได้รับโอกาส ก็บ่นให้ผมฟังแบบออกแนวน้อยอกน้อยใจว่าคนที่ผมชนะมาไปต่อยในONEได้โบนัสกันไหน อยากได้รับโอกาสเขาได้รับโอกาสแล้วไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยนะครับใน3ไฟต์แรกของเขานี่รับโบนัสไปทุกไฟต์เลย
And now, it's minute rounds of bantamweight Muay Thai. Introducing first, out of the blue corner, training out of Dublin Combat Academy, with 27 wins in Muay Thai and kickboxing and an 84% win rate. Representing Ireland, Craig Coco
ไปนั่งเลย
เทคโคโค่
ไปนั่งเลยไปนั่งตรงนู้นเลย
คูกลี่นะครับหรือว่าเครกโคกลี่ครับจากไอร์แลนด์ครับ นี่คือแชมป์ลดอวนไทย
Introducing his opponent out of the red corner,
ลดอวนสหราชอาณาจักร
Way.
17 ปีครับเด็กที่31นะครับ เนี่ยครับ
ถ่ายคลิปอยู่เมื่ออะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถ่ายคลิปอยู่
พี่น้องชาว ป่าเต็ง อำเภอแก่งกระจานเพชรบุรีแล้วก็ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงปะปะกยอนะครับพี่น้องชาติพันธุ์ส่งเสียงให้กำลังใจกันแน่นอนครับสำหรับเสือแบล็คคนนี้ครับ
ครับ ส่วนสูงนี่ต่างกัน22 เซนเลยนะครับ มาดูว่าเสือแบล็ค
เริ่มสแบ็ค
วันนี้เจอมวยสูงๆแบบนี้นี่จะ
แรก
สร้างปัญหาให้เขาได้ขนาดไหนครับ
ไปแข่งกับยูเครนเลยไม่แข่ง
ยากหรือเปล่า ขายาวจริงๆ
สิบเอกกฤษฎาพลตื้อครับกรรมการผู้ชี้ขาดคนนี้ครับเตะซ้ายครับโอ้โห
เฮ้ย
ซ้ายคมครับโอ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
ที่โดนเฉียวๆยังกระเด็นไปนู่นเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนเออ
โอ้ถ้าเกิดเต็มปากเต็มคำก็จะเป็นยังไงน่าคิดเหลือเกินครับ
แต่ฝรั่งมันแชมป์รถทุกวันครับ
ระวังเลยครับเสือแบล็คครับ เฉียวก็เสียวแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ ขยับเดินครับหาจังหวะเข้าไปต่อยแล้วครับ นี่ครับ มีหมัดศอกนะครับที่อันตรายครับ เป็นลูกที่ขาใหญ่มากๆครับเสือแบล็ค ดูขาของเขาสิครับ
ก็วิ่งขึ้นเขาลงเขาครับ ขาใหญ่ครับแต่ก่อนที่ใหญ่แต่
ขาครับแต่ว่ากำลังขาไม่ค่อยดี
หลังๆมาเนี่ยครับเรียกว่ามีเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าไปช่วยนะครับ ขาก็ใหญ่กำลังขาก็เยี่ยม เตะขาลุยได้ดูขาดสองท่อนแน่นอนครับ
มันแชมป์รถทุกวันไงป๋า เออ
โอ้ไม่น่าไปอยู่ได้ครับเสียวครับ
ได้
มีหมัดเต็มก้านคอครับ
อุ้ย
ต้องระวังนะครับเสือแบล็ค
เสือแบล็คต้องไวกว่านี้เว้ย
ล้อเล่นไม่ได้นะครับการห้ามตกเลย อยากเข้ามาถึงตัวครับ
เหมือนยังสร้างจังหวะไม่ได้นะครับเสือแบล็คครับมาแล้วครับ นี่เตะหนอกแหลมไปหน่อยครับเสียหลักชนจำเบ้าไปเองครับทางด้านของเพชรโควี่ ครับมาทางขวาตีเข่าซ้ายครับโควี่เอาหมัดขวาไม่โดนครับเสือแบล็คซ้ายครับแม่เรียงไปนะเรียงไปนี่กับหมัดศอกซ้ายครับ
โอ้ย อุ้ย ไม่กรรมการไม่แยกเช้าหัวออกนอกเชือกไปแล้วไอ้เหี้ย
ดูเหมือนจะเก้งก้างครับแต่อาวุธก็เยอะเลยครับ
บักเลยโอ้ยโอ้ย
ศอกครับ
โอ้ย
ศอกครับ
แม่ซอเมื่อกี้
จับต่อซ้ายนะครับแล้วมีเหลี่ยมตัวมาช่วยนะครับ
มาจับอุ้ย
ต่อย
อุ้ย
ตัวครับโควี่
ไม่ล้วงต่อยท้องมันก็แรงเลยพี่
หมัดซ้ายกับหมัดขวาครับต้องระวังนะครับ
เสือแบล็คเอาหน่อย
คือมั่นใจก็อย่าประมาทครับเสือแบล็ค
โอ้ยจุกจุกจุก แล้วเสือแบล็ค โอ้ย ของแท้
เสือแบล็คพอพาน49ครับ ลูกศิษย์ของท่านพันตำรวจเอก
ป่าฟันยางด้วย
เชิดศักดิ์
เปลี่ยนชื่อใหม่ครับจำไม่ค่อยได้ครับต้องขออภัยครับ
นี่ครับ
เบียดมาหลบ
มวย ยกแรกนี่ครับ
ด้วยนะจับขากระชาก
มาแล้วเสือแบล็ค
ดูดิ
มา
วุ๊บ
มาแล้ว
ปั๊บ ดูดิดึงโต๊ะต่อยเนี่ยแต่จุกได้ตรงนี้แล้ว โต๊ะโอ้ จุกแต่ทีแรกนะ
โอ้ดูครับปั้งเข้าไปครับ
จึ้มเนี่ยสิ ลุบ
เรคโคบี้ครับโอ้
จึ้ม
ยไม่ไหวแล้วครับไอ้เหยื่อนี่ของแถมนี่ไม่อยากรับเลยครับ
ดูดิโอ้โห
โอ้โห
เหี้ยยวบตามมันเลยสัตว์จุกเลยโอ้โห
ดูครับคือ เสือแบล็คนี่ลุ้นทั้งสัญญาแล้วก็ลุ้นทั้งโบนัสด้วยนะครับ
เสือแบ็กอะมันน่าไปวันใหญ่ตั้งนานแล้ว
เขาจะเป็นอีกหนึ่งคนหรือเปล่าที่ได้โบนัสครั้งที่
โอ้โห
4 ติดต่อกันครับ
แข่ง MMA แข่งอะไรด้วยนะเว้ยเสือแบ็กอะ
ก่อนหน้านั้นนี่ครั้งที่ 5 ติดต่อกันก็ทำให้เห็นไปแล้วนะครับสุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง
ไอ้สุริยันก็ร้องไห้
มวยเกินคาดครับ นี่คือล็อกที่สี่ของเขาครับในวันลุมพินีกับทางด้านเสือ
ไอ้เพื่อนกูไม่ร้องไห้ เรานี่
ใช่เหรออายุเท่าเราเหรอ อายุเท่าเราเลยเหรอ
น้องปีหนึ่งหรือเท่ากันนี่แหละไอ้แจ้วเท่ากัน
ไอ้เหี้ยแต่หน้าเขาปักนั่นนะอายุว่า30 กว่านะ
By way of Knockout, Sir
สันแบง ไม่ได้
49ครับ
เออ
โอ้วันนี้ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งครับ
มันจะไม่เคยเจอฝรั่งนะไอ้แจ้วอ่ะ นี่เสือแบ็กกันแน่นอนบอกเลย
เนี่ยครับ
ของแท้
เขาอยากจะเป็น กะเหรี่ยงคนแรกครับที่ได้ไปเฉิดฉายใน
คนกะเหรี่ยงเลยยืดขามาเรื่อยโคตรรัดเลยสัตว์
ONE Championship รายการใหญ่ แต่เบื้องต้น
เตะดิเตะควายตายไอ้เหี้ย
Black, another impressive performance, going four in a row here on One Friday Fights. What is behind these victories? What is driving you
แม่งจับแล้วแม่งดึงต่อยดึง
to performances like this?
ต่อยไม่รู้กี่ทีอะ
วันนี้นะครับเสือแบล็คชนะอีกครั้งหนึ่งครับเป็นการชนะ 4 ครั้งติดต่อกันในรายการของเรานะครับ อะไรครับเป็นแรงผลักดันของเราที่ทำให้เราสู้ได้เก่งขนาดนี้ครับ
แรงผลักดันผมก็หนึ่งในครอบครัวครับผมอยากให้ครอบครัวสบายขึ้น ผมทำเพื่อหมู่บ้านทำเพื่อเด็กๆในหมู่บ้านให้มีอนาคตมีอาชีพ แล้วก็ ต้องขอบคุณแฟนของผม ที่ support ผมมาตลอดขอบคุณพ่อกับแม่ ที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ
ถ้าเป็นได้คือนี่ขอบคุณใครวะ ขอบคุณตะวันฉาย
What motivates me is that I think about my family.
แม่บวชก็บวชให้ ตะวันฉายไม่ต้องบวชให้พ่อแม่หรอกไอ้เหี้ย
I think about my gym. I really want to create a career for all the kids in my gym right now.
ไอ้เหี้ย ตะวันฉายก็เก็ต
And I will say this big thanks to my girlfriend too.
เลียนแบบทุกอย่างไอ้เหี้ย
I know that the gym and the family back home is a huge inspiration for you, and it really propels you to do incredible things.
ต้องได้แล้วสัญญาวันใหญ่
Talk to us about what this moment means to you.
ครับผมเราทราบครับผมในเรื่องของครอบครัวแล้วก็ค่ายของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีแรงผลักดันมากๆ การชนะในคืนนี้มันมีความหมายยังไงบ้างครับ
วิ่งขึ้นเขาเลยเหรอ
ความหมายของผมก็ ผมอยากโชว์ศักยภาพตัวเอง ให้ทุกคนเห็นว่า ศักยภาพผมมีดีพอจะไป ในระดับ นักกีฬา ONE เต็มตัวได้หรือยังครับ
พูด เป็นพูดฉลาด
I want to show everyone that I got the skill, and my skill is good enough for that contract.
นี่กู เป็นชาติกูให้แล้ว
มีโอกาสครับมีโอกาส
ต้อง ได้แล้ว
Your skill is definitely good
เออกูให้แล้ว
มันพร้อมแต่ว่ามัน
enough.
ก็
You've had such a successful career here at One Friday Fights in this very stadium. You've had four fights, four victories.
ได้อยู่แล้ว
You've already picked up three bonuses. How about Chatri Sityodtong gets you another 350,000?
แต่เบื้องต้นเอา
โบนัสก่อน
350,000 บาทไปก่อนคร
ครับผัม
บ
ยังไม่ได้
ก็เราชนะ 4 ครั้งได้โบนัสไปแล้ว
ได้โบนัส
3 ครั้ง เพราะฉะนั้นคุณชาตรีมอบโบนัสครั้งที่ 4 ให้เราครับ กับเงินมูลค่า350,000 บาทครับ
แต่มันน่าไปสุดเลยเว้ยพูดจริง
ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณคุณชาตรีที่
โอ้ย กูให้แล้วไม่ต้องไปแล้ว
ให้โอกาสผมได้มาโชว์ศักยภาพบนเวทีระดับโลกแห่งนี้ แล้วก็ขอบคุณบริษัทเกียรติเพชรขอบคุณป่าชุนขอบคุณพี่เดีย ขอบคุณพ่อตีแล้วก็ ขอบคุณเทรนเนอร์ทุกคนครูเล็กพี่รักพี่โอแล้วก็ขอบคุณมวยไทยอะคาเดมี่ MTA ที่ให้สถานที่ฝึกซ้อมแล้วก็ขอบคุณครอบครัว
ขอบคุณตะวันฉาย
ขอบคุณแฟนมวยทุกคน ขอบคุณมากๆครับ
Thank you so much, Khun Chatri, for giving me the opportunity to show my skill in such a global stage. I would like to say thanks to all my supporters, my gym, my coach, and my family, and all the fans that watching me right now.
It has been so inspirational to watch your incredible journey here on One Friday Fights. Four victories, four bonuses, an absolutely incredible story behind you. And one more thing, you just punched your ticket to the world's largest martial arts organization.
โบนัส เปล่า
You are going to OneChampionship
เอาละครับ โอ้โห เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
โบนัสแล้ว
เขาทำได้แล้วนะครับ วันนี้ถึงฝั่งฝันแล้วนะครับ
ได้แล้ว
ได้สัญญา
เสือแบล็คทองคำ49ครับได้รับ
ได้แล้วที่
เรามีโอกาสที่จะไปโชว์
สัญญาสู่วันใหญ่เรียบร้อยแล้วครับ
ในวันใหญ่ครับ คุณชาตรีผู้จัดเราเซ็นสัญญามูลค่า100,000 ดอลลาร์
100,000 ดอลลาร์สหรัฐที่เป็นเงินไทยก็3,500,000 บาทครับ
คุณชาตรีมากๆครับ ในเมื่อผมได้โอกาสแล้วผมจะกลับไปซ้อมให้หนักมากกว่านี้10เท่า ขอบคุณมากครับ
โอ้โห ซ้อมหนักกว่านี้ 10 เท่าไปเลย
Thank you so much, คุณชาตรี I will show my skill as a one contract fighter.
นี่ก็หนัก มากนะ คือเขาเป็นคนที่เชื่อฟังภรรยามาก
Welcome to One Championship Super Black.
คือตอนที่เขาลำบากเนี่ยภรรยาทำงานคนเดียว
Ladies and gentlemen, make some noise!
นะครับแล้วก็ เราเลี้ยงลูกด้วยแล้วภรรยาของเขาเนี่ยเอาเงินเนี่ย มาให้เสือแบล็คในการบำรุงต่างๆ คือผ่านความยากลำบากในชีวิตคู่มามากนะครับภรรยาเป็นคนเก่งนะครับแล้วรู้จักวางแผนแล้วเนี่ยครับ เขา โอ้โหเนี่ยครับหมัดซ้ายตรงนี้ครับ หมัดซ้ายตรงนี้เรียบร้อยเลยนะครับเข้าไปครับโอ้โห
ใช่